สวัสดีเจ้า วันนี้มีแขกรับเชิญมาโตยเนาะ อันนี้เป็นพ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยวนะเจ้าที่ทุกคนมักจังถามหาว่าพ่อกำนันได้เมียมาจากไหนเอน่ะเนาะ
ครับนี่นี่ครับ
ได้มาจากไหนนี่
นี่แหละนี่แหละ พ่อเสี่ยวเนี่ย
<laughs> คนนี้แหละเจ้า
ไปหามาเฮ้อนะครับนี่ครับมาบ้าบ้านนะครับนี่แม่เสี่ยวนะครับเนาะ
นี่แม่เสี่ยวเนาะ
นี่แหละครับ อืมทุกท่านนะครับ
อันเนี้ย เจ้า อันนี้เป็นพ่อเสี่ยวที่ฮักแพงเนาะ เป็นเปื้อนกับป้อ เป็นเปื้อนรุ่นป้อของของน้องแสงเนาะของน้องแก้วเจ้า
ครับผม
แล้วก็เปิ้นทำมาค้าขายกับป้อกำนันมาเมินเนาะ
เออ
แล้วเปิ้นก็อัน มาเยี่ยมมาหาป้อกำนันย่ามันก็ เอ่ออยากได้เมียแล้วบอกว่าใดก็
อืมอยากเลยนะพ่อเสี่ยวหาเมียให้คนเลย
แกได้ก็บอกมาโลดจะให้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละครับ ตัวจริงแล้วครับเนี่ยฮะนี่ครับ
อ่าตัวจริงเลยตัวจริงเลย
พ่อเสี่ยวหาเมียให้คนเนอะเนอะเอ
<laughs> ก็นี่แหละเขามาเขาก็มาพักบ้านมามาเยี่ยมมาชมมาทีไรก็มาบ้านเรานี่แหละอาหารการกินเราก็กินกันปกติ
อ ครับ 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 เวลามาก็ ครับ
มื้อนี้ก็จะมีแกงปี
ครับ แกงปีครับ น้องก็ทำนะ
อ่า แล้วก็
นี่ก็มีเอ่อตับนะตับย่างตับปิ้งนะครับ
ตับ อ่า ตับย่างนะเนี่ยผักนึ่ง
ก็มีผักนึ่งนะครับนี่แกงไอ้
ผักนึ่งกับแม่เสี่ยวเอามา แกงเลียง
นี่แกงแกงเลียง นี่แกงเลียงนะครับ
อ่า แต่อันนี้ก็
นี่กับมะระนะครับ
มะระ เนาะ
นี่ข้าวใหม่ครับนี่
อันนี้ข้าวใหม่เอ่อ
นี่ครับพ่อเสี่ยวมาให้ครับแม่เสี่ยวมาให้
แม่ยายแม่ยาย
เออ <laughs> แม่ยายอ๋อผมของแม่ยาย
เอาไปเชื่อยังมากิน
เออของพ่อเสี่ยวยัง
เขา
<laughs>
นี่ของ
ไม่เชื่อ
แม่ยายฝาก
แม่ยายมาให้ครับ
เขา
ข้าวใหม่เอามาให้
นี่แหละตัวจริงนะครับนะครับ
เขาเขาแค่หน่อย
อ่า นี่แหละค่ะ
ที่เขาหาเมียให้พ่อกำนันนะครับ นี่
<laughs> นี่แหละค่ะที่เขาหาเมียให้พ่อกำนัน <laughs> นะคะมาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ
เนี่ย
นี่แม่แม่ฝากข้าว ข้าวข้าวใหม่เขาห้องว่าข้าวใหม่เนาะอันเนี้ย
หัวมัน
เขาให้
เออข้าวหัวมันนะอันนี้ข้าวเบอร์รี่จริงๆข้าวไร่
เนี่ย
ข้าวไร่เนี่ย ข้าวไห่นะ
เขาให้ครับ
เออข้าวไร่กับข้าวไห่มันจะเม็ดกลมๆนะจะเป็นตะอี
ครับ
เนาะหอมขนาดเลยนะกินกับใบมะก้ออ่ะ
ครับ
อ่ะกินเลยแม่เสียกินเลยเนาะ
เนี่ยครับเดี๋ยวเนี่ย
อ่านี่นะเจ้าเปิดเผย
นี่ว่าที่ว่าใครว่า เนี่ย ที่พ่อเซลนะบอก
เปิดเผยความลับ
เรามีเงินแค่สองหมื่นบาทนะครับไปเป็น
<laughs> สินสอด
มัดมือสู่ขวัญนี่เป็นพ่อขวัญด้วยครับ มัดมือสู่ขวัญให้เรา
ใช่ ใช่ใช่
เนาะนี่แหละครับ
เนี่ยแหละ ถามได้เลยว่า
เอ่อตัวจริงเสียงจริงด้วย ครับ
ถามได้เลยว่ารวยมาจากไหน
ครับ
<laughs> สองหมื่นอยู่ด้วยอ่ายี่สิบปีเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนระยะสั้น
นี่แหละครับ
มันสั้นตรงไหนละยี่สิบปีแล้วนะใช่ไหม
เนี่ยครับ เนี่ยครับพ่อเสี่ยวตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่เออ
เป็นพ่อเสี่ยวแล้วเป็นผู้มัดมือสู่ขวัญด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อืม
นี่
เป็นหมอขวัญ <laughs> เป็นหมอขวัญ
เป็นหมอขวัญเป็นหมอเออหมอพร
หมอขวัญ ครับ
ทางลาวเขาเขาเอิ้นว่าหมอพร
คือเป็นผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ
ใช่
หมู่บ้านเราตอนนั้นมีอยู่สี่สิบกว่าหลังคาเรือนเนาะ
จะมานี่ยังเล่นมาพรขวัญก่อน ออกมา
เนาะ
ใช่
บ้านเรามีมีกี่กี่หลังคาเรือน
สมัยก่อน
สามร้อยไป
สมัยก่อน
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นอ่ะ ตอน
ตอนนั้น
ตอนตอนตอนเก้ามี
เก่าเนี่ยสี่สิบ
ที่ที่
มีหาน้ำ
สี่สิบ
ที่สิบแปด
เนื้อมีหาสิบแปดหาสิบแปด
สี่สิบห้าสิบแปดแล้วนะครับ
อ่า
ตอนนั้นครับ
อืม
มีไม่มากครับ เนี่ยครับ
อืม
อืม
เนาะอ่า เผยความลับแล้วนะ <laughs> เออใครที่อยากได้ไม่ต้องมาถามนะ
ครับผมความลับเรานี่แหละครับ
หาเอาเองเด้อ <laughs> หาเอาเองเด้อ
<laughs> ครับ
หากยันจะบ่เหมือนกัน
เพราะว่าในหมู่บ้านเรามีแค่
<laughs>
ยันบ่เหมือนกันนี่
สี่ห้าสิบหลังคาเรือนเนาะ
ใช่ใช่
ก็คนไม่มากนะครับ
อ่าโอเค
นี่แหละครับ
ถือว่าโชคดีไหม
ก็โชคดีครับนี่ครับ ก็ท่านมากับมาที่นี่ก็มาพักเนี่ยเนาะเพราะผมไปที่นู่นก็ไปพักที่บ้านเขานะครับ
<laughs> อ่า อ่าไปมาหาสู่กันตลอด
นี่แหละครับ
นะ ตลอดอ่ายี่สิบปีและยี่สิบกว่าปี
อ่า ครับ
และก่อนหน้านั้นอีกนะ
ครับ
ไปมาหาสู่กันตลอดใครมาก็
นี่แหละทุกคน เอ่อ
มาพักที่นี่มากินที่นี่
ไม่ไม่เข้าใจนะว่าเราได้เบียร์มาจากไหน <laughs> ผู้ใดหามาให้
มาจากไปเที่ยว
<laughs> เออ
<laughs> เออโอเคค่ะ
อืม ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ